แหล่งกำเนิดกำลังใจ กำลังใจเป็นเรื่องสำคัญ ยอดเขาหิมาลัยเคยสูงเสียดฟ้าจนไม่มีผู้ใดไปถึง แต่สุดท้ายก็สูงไม่เกินเข่าของผู้พิชิต เหตุที่สร้างความอัศจรรย์เช่นนั้นให้เกิดขึ้น ส่วนสำคัญที่สุดคือกำลังใจ เมื่อมีกำลังใจย่อมชนะอุปสรรคทั้งมวลได้ แต่กระนั้นกำลังใจก็ใช่ว่าจะเกิดขึ้นเอง หรือซื้อได้ตามท้องตลาดทั่วไป แล้วหากเราอยากสร้างกำลังใจต้องทำอย่างไรเล่า ในเรื่องนี้พระสัมมาสัมพุทธเจ้าได้เคยตรัสเล่าถึงวิธีการสร้างกำลังใจของเทวดาในยามทำสงครามกับอสูร แล้วตรัสแสดงวิธีการสร้างกำลังใจที่แท้จริงในพระพุทธศาสนาปรากฏในทชัคคสูตรดังนี้ สมัยหนึ่ง พระผู้มีพระภาคเจ้าประทับอยู่ณพระเชตวันมหาวิหาร อารามของอนาถบิณฑิกเศรษฐี เขตกรุงสาวัตถี ณ ที่นั่น พระผู้มีพระภาครับสั่งเรียกภิกษุทั้งหลาย มาตรัสว่า ภิกษุทั้งหลาย เรื่องเคยมีมาแล้ว สงครามระหว่างเทพกับอสูรประชิดกัน ครั้งนั้น ท้าวสักกเทวราชจอมเทพ รับสั่งกับเทพชั้นดาวดึงส์ว่า ท่านผู้นิรทุกข์ทั้งหลาย ถ้าความกลัวความหวาดสะดุ้ง หรือความขนพองสยองเกล้า จะพึงเกิดขึ้นแก่พวกเทพผู้ไปในสงคราม สมัยนั้น พวกท่านพึงแลดูยอดธงของเรา เพราะว่าเมื่อพวกท่านแลดูยอดธงของเราอยู่ ความกลัวความหวาดสะดุ้ง หรือความขนพองสยองเกล้าที่จะเกิดขึ้น ก็จะหายไป ถ้าพวกท่านไม่แลดูยอดธงของเราที่นั่น พวกท่านพึงแลดูยอดธงของท้าวประชาบดีเทวราชเถิด ถ้าพวกท่านไม่แลดูยอดธงของท้าวประชาบดีเทวราชที่นั่น พวกท่านก็พึงแลดูยอดธงของท้าววรุณเทวราชเถิด ถ้าพวกท่านไม่แลดูยอดธงของท้าววรุณเทวราชที่นั่น พวกท่านพึงแลดูยอดธงของท้าวอีสานเทวราชเถิด เมื่อพวกเทพแลดูยอดธงของท้าวสักกะเทวราชจอมเทพก็ดี แลดูยอดธงของท้าวประชาบดีเทวราชก็ดี แลดูยอดธงของท้าววรุณเทวราชก็ดี แลดูยอดธงของท้าวอีสานเทวราชก็ดี ความกลัวความหวาดสะดุ้ง หรือความขนพองสยองเกล้าที่จะเกิดขึ้น พึงหายไปบ้างไม่หายไปบ้าง ข้อนั้นเพราะเหตุไร เพราะว่าท้าวสักกะเทวราชจอมเทพ ยังไม่ปราศจากราคะ ไม่ปราศจากโทสะ ไม่ปราศจากโมหะ เป็นผู้มีความกลัว มีความหวาดสะดุ้งหนีไปอยู่ ภิกษุทั้งหลาย หากว่าความกลัว ความหวาดสะดุ้ง หรือความขนพองสยองเกล้า พึงจะบังเกิดขึ้นกับพวกเธอที่อยู่ในป่า อยู่ที่โคนต้นไม้ หรืออยู่ในเรือนว่าง ที่นั่น พวกเธอพึงระลึกถึงเราตถาคตเนืองๆเท่านั้นว่า แม้เพราะเหตุนี้ พระผู้มีพระภาคพระองค์นั้น เป็นพระอรหันต์ ตรัสรู้ด้วยพระองค์เองโดยชอบ เพียบพร้อมด้วยวิชชาและจรณะ เสด็จไปดี รู้แจ้งโลก เป็นสารถีฝึกผู้ควรฝึกได้อย่างยอดเยี่ยม เป็นศาสดาของเทวดาและมนุษย์ทั้งหลาย เป็นพระพุทธเจ้า ผู้รู้ผู้ตื่นผู้เบิกบานแล้ว เป็นผู้จำแนกธรรม เพราะว่า เมื่อพวกเธอระลึกถึงเราตถาคตเนืองๆอยู่ ความกลัว ความหวาดสะดุ้ง หรือความขนพองสยองเกล้าที่จะเกิดขึ้นก็จะหายไป ถ้าพวกเธอไม่ระลึกถึงเราตถาคตเนืองๆ ที่นั่น พวกเธอเพึงระลึกถึงพระธรรมเนืองๆว่า พระธรรม อันเป็นพระผู้มีพระภาคตรัสไว้ดีแล้ว ผู้ปฏิบัติจึงพึงเห็นชัดด้วยตนเอง ไม่ประกอบด้วยการ ควรเรียกให้มาดู ควรน้อมเข้าไปในตน อันวิญญูชนพึงรู้เฉพาะตน เพราะว่า เมื่อพวกเธอระลึกถึงพระธรรมอยู่เนืองๆ ความกลัว ความหวาดสะดุ้ง หรือความขนพองสยองเกล้าที่จะเกิดขึ้นก็จะหายไป ถ้าพวกเธอไม่ระลึกถึงพระธรรมอยู่เนืองๆ ที่นั่น พวกเธอพึงระลึกถึงพระสงฆ์อยู่เนืองๆว่า พระสงฆ์สาวกของพระผู้มีพระภาคเจ้า เป็นผู้ปฏิบัติดีแล้ว ปฏิบัติตรง ปฏิบัติถูกทาง ปฏิบัติสมควร ได้แก่ อริยบุคคลสี่คู่ แปดบุคคล พระสงฆ์สาวกของพระผู้มีพระภาคเจ้านี้ เป็นผู้ควรแก่ของที่นำมาถวาย ควรแก่ของที่ต้อนรับ ควรแก่ทักษิณา ควรแก่การทำอัญชลี เป็นเนื้อนาบุญอันยอดเยี่ยมของโลก เพราะว่าเมื่อพวกเธอระลึกถึงพระสงฆ์อยู่เนืองๆ ความกลัว ความหวาดสะดุ้ง หรือความขนพองสยองเกล้าที่จะเกิดขึ้น ก็จะหายไป ข้อนั้นเพราะเหตุไร เพราะว่าพระตถาคตอรหันต์สัมมาสัมพุทธเจ้า เป็นผู้ปราศจากราคะ ปราศจากโทสะ ปราศจากโมหะ เป็นผู้ไม่มีความกลัว ไม่หวาดเสียว ไม่สะดุ้ง ไม่หนีไป คำตอบของวิธีการสร้างกำลังใจคือ การระลึกถึงพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์ ซึ่งมีอานุภาพไม่มีประมาณ แต่ทว่าการระลึกถึงพระรัตนตรัยก็มีอยู่สองแบบคือ ระลึกถึงพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์ภายนอก เป็นแบบขอถึง ซึ่งอานุภาพก็เกิดเพียงบางส่วน แต่อีกประการเป็นแบบเข้าถึง คือระลึกถึงพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์ภายใน ซึ่งเป็นรัตนใสบริสุทธิ์ที่สิงสถิตอยู่ที่ศูนย์กลางกายของเราทุกคน เช่นนี้ อานุภาพและกำลังใจย่อมเกิดขึ้นอย่างไม่มีประมาณไม่มีสิ้นสุด ดังนั้น แหล่งกำเนิดกำลังใจอันมหาศาลไม่มีประมาณ ก็อยู่ที่ศูนย์กลางกายของเราทุกคนนั่นเอง